Piglet Channel by Little Pigs สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ HarborLand ฟิวเจอร์รังสิตนะคะเพิ่งเปิดใหม่นะคะ มากับหม่าม้ากับป๊าป๊าค่ะ
มากับป๊า
ใช่ พร้อมแล้ว
ไปกันเลย
เป็นไง เธอลุกไม่ได้หรอกเธอจะให้เธอลุกไม่ได้หรอก ลุกอีกแล้ว มาดิเข้ามาเลย เธอเข้ามาไม่ได้หรอก เธอเข้าไม่ได้หรอก
ออกมา
อ้าวอยู่นี่
น้องพิกเลตเดินไปเร็ว
เหนื่อย เย้เย้เย้ เฮ้ย พลิก พลิกมา เฮ้ย พลิกแรกเลย ไปแล้ว น้องพิกเลตขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้รอบสองอะนะ รอบแรกคือลงมาแบบ วืบมากไปแล้วค่ะจะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปรอน้องพิกเลตฝั่งนู้นกันเพราะว่าต้องสไลเดอร์ลงนะคะทุกคน ปึ๊บ ลงมาเลยลงมาเลยกอดอกด้วยกอดอก ลงมาเลย กระเด็น มาแล้วครับลงมาเลยป๊าป๊ากับพิกเลตวู้ ป๊าป๊ากระเด็นอะ เธอมา อ่ะพลิกพลิกก็ต้องลอดตามช่องขึ้นไป
ตามช่อง
โอเคไหมเนี่ยลอดขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะขึ้นไปแล้วก็ลงแล้วก็ลงสไลเดอร์ลงมา อ่ะขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นได้ไหมอึ๊บ อึ๊บ <laughs> ไม่ได้ ตัวเล็ก
มามามาแล้วครับมามามาแล้วครับมามากับพี่เลนมาแล้วมาแล้ว มาพร้อมกันแล้วครับ เร็วไปเร็ว โอ้ย มากระเด็น มากระเด็นแรงมากเลยมากระเด็นแรงมากเลย เอ้ย เร็วน้องพี่เลนเร็ว เร็ว จะอ้าขาทำไมอะ เอานะครับพิกเลตตอนนี้กำลังเขาเรียกอะไรนะโหนเชือกอะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย โอ้ย เอาละครับมาม้าบอกว่าพิกเลตตีไม่ทันใจ เอาแล้วร่วงอีกแล้วครับไปคอยดูมาม้าคอยดูมาม้า มาม้า มาม้าไม่ต้องปีนหรอก ค่อยๆค่อยๆตรงๆนี่ลูกตรงๆเอาตรงๆ อ่าตรงกัน โอ้ยเนี่ยนี่อะไรเนี่ย พี่เลนเอาใหม่เร็ว โอ้ยน้องพี่เลนน้องพี่เลนน้องพี่เลนมาเร็ว บูมว้าว มาม่าอยากลองบ้าง เอาให้มาม่าลองให้มาม่าลอง มาเร็วมาเร็ว
ยัง ไปไปเลยไปเลย
เป็นยังไง
เดี๋ยวเราไม่กล้าไปเลย
อ่ะ มาไปเลยค่ะ เสียว่าอันนี้มันเป็นยังไง ไหนป๋าดูดิ
มันเป็นแบบวิวแบบกระจกอะไม่
เป็นจุดชมวิวหรือเปล่า
โอ้โห สูงมาก โทษครับ นี่นะครับสำหรับเป็นบทปลาหมึกนะครับพิเลตเอาตัวออกมา เร็วเอาเอาเอาตีลังกามา เอาหมามาเอาด้วยเอา มาเอาด้วยเอา เออเออ นี่ มาเลยครับน้องพิเลตเปลี่ยนอีกมือนึงมาเร็วเฮ้ยล่วงไปแล้ว มาเลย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  มาเลยเอาเอาเปลี่ยนมือนึงดิเอาไม่ใช่อึ๊บอุ้ย โอ้หมาม้าน่าจะได้กี่ข้อครับ หมาม้าไม่ได้โหนนะครับนี่เดี๋ยวดูหมาม้าเนี่ยยังยืนอยู่เลยครับ
ทุกคน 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 ตอนนี้นะเราก็กำลังมาเติมน้ำมันฉันอยู่นะคะเพราะว่า เติมน้ำมันกัน จืดเข้าไปในรถ เสร็จแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ระบายสีแล้วนะครับ นี่ มีให้เลือกเต็มเลย มีอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยครับเนี่ย อันนี้น้องๆถ้ามีสายข้อรัดมือสีชมพูนะครับ ได้เล่นฟรีหมดเลยนะครับ อันนี้มีระบายสีเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้น้องพิกเลตก็ได้มาแล้วนะครับระบายสีแล้วหยิบอะไรมาเออไหนดูสิ ตัวอะไร monster เหรอ นี่หมาม้าก็ละมาระบายด้วย หมาม้าบอกว่าอยู่เฉยไม่ได้ขอระบายด้วยคนนี่ monster เหมือนกัน แล้วนี่พิกเลตระบายหมีแต่ยังไม่เสร็จดีเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จนะครับ พิกเลตใกล้เสร็จยังลูก ไหนชูมาดูหน่อย แห เร็วเร็วเร็วเร่งเข้า
What's that?
น้องน่ารักมากเลย <laughs> อันนี้ของมิมี อ่าเราพี่ใกล้เสร็จแล้ว ขอเชิญน้องพิกเลตกลับบ้านได้แล้วค่ะ
เรียนเชิญน้องใบหม่อนและน้องวีออสที่จุดเช็คเอาท์ทางออกในเวลานี้ด้วยค่ะ เรียนเชิญน้องใบหม่อนและน้องวีออสที่จุดเช็คเอาท์ทางออกในเวลานี้ด้วยค่ะค่ะ
เสร็จแล้วพี่เลตชูให้ดูหน่อยเร็ว ชูชูชูอย่างมามีอ่ะ นี่ โอเค